มาแล้วขบวนเจ็ดสองห้านะครับมาในเวลา หกโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับต้นทาง ย่านท่าม่วงปลายทางกาญจนบุรีนะครับ สองฝั่งนะครับสองไม้
ของเราแค่สั้นเหรอ เพื่อเพื่อเราไม่ไม่ใช่แค่ยาว แค่สามตัว ฮะ อ๋ออยากได้แค่สั้นทำไมไม่ตั้งแค่สั้นอ่ะ
ตอนทับสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไปครับ น้ำกระจายเลยนะไปแล้วสองห้านะไปแล้วเข้าสถานีกาญจนบุรีนะ ขบวนต่อไปนะสองหกศูนย์ อีกสิบห้านาทีนะ